โอ้กันเด้อ
มาลงมาเหยียบอันนั้นอยู่พี่น่ะ
เดี๋ยวขอนปีนเด้อ อย่าปากอย่าปาก เร็ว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 
พี่มาทางหน้าพี่
มันปราบ
สุกไลเนี่ยแม่ สุกเอฟเอฟแปะ
วิ่ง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  บ่ทันตอนล้ม
เดี๋ยวมันเลิกว่าเหนียวกูย้าเลย
บ่เลิกบ่เลิกยางไปเลย
มาเลย เดี๋ยวเอาไปที่เรื่องเถอะมาไป
บ่เลิกดอกขนาดยางตามยายโซนหับไป
ไอ้ตายลงบ่
ต้องขออภัยในความต้องหมุนกล้องไปหมุนกล้องมานะคะ พอดีว่าไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้มาลง YouTube ค่ะ กะว่าจะถ่ายเก็บไว้ดูเล่นๆ แต่ว่าเออไม่มีอะไรทำก็เลยเอามาตัดต่อลง YouTube นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานค่ะ วิธีซ่อนฮวกนะคะอ่าห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าค่ะ